ตอนนี้เราก็เดินทางมายังวัดโลกยสุธานะครับ วัดโลกยสุธาหรือวัดพระนอนฮะก็ตั้งอยู่ในเกาะเมืองอยุธยา ด้านทิศตะวันตกติดกับวัดวรเชษฐารามทางด้านทิศใต้ในตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ลักษณะเป็นรูปแบบ แผนผังของวัดวางตัวตาม แนวแกนติดทิศตะวันออกทิศตะวันตกมี ปรางประธานตั้งเป็นจุดศูนย์กลางของวัดด้านหน้าพระปรางก็จะมีวิหารสามหลังตั้งเรียงกันนะฮะ ด้านหลังประธานเป็นอุโบสถ และวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์นะฮะ พระพุทธไสยาสน์ในพระนอนนะฮะได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในปีพศ สองสี่เก้าเจ็ด มีลักษณะเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ลักษณะของพระพุทธรูปหันพระเศียรไปทางด้านทิศเหนือหันพระพักตร์ไปทาง ด้านทิศตะวันตกมีขนาดยาวตั้งแต่พระเศียรจดพระบาทรวม สี่สิบสอง เมตรมีดอกบัวรองรับ พระเศียรพระบาทซ้อนกันเป็นมุมฉากนิ้วพระบาทยาวเท่ากัน บริเวณด้านหน้า องค์ พระปรากฏรอยร่องรอยเสาก่ออิฐรูปแปดเหลี่ยมจำนวน ยี่สิบสี่ ต้นนะฮะวางตัวอยู่ในแนวของอาคารคลุมองค์พระ ทำให้ทราบว่า เดิมพระพุทธไสยาสน์องค์นี้ประดิษฐานอยู่ภายในวิหาร ตรงจุดนี้ก็จะเป็นอุโบสถนะฮะตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของปรางประธาน เป็นลักษณะอาคารก่ออิฐถือปูนขนาดกว้าง สิบสี่ เมตร ยาว สามสิบสาม เมตรมีมุกยื่นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ปัจจุบันก็หลงเหลืออยู่เพียงส่วนฐานบริเวณโดยรอบปรากฏ ใบเสมาหิน ฉนวนที่มีลักษณะรูปแบบสมัยอยุธยาตอนต้นตั้งอยู่หกทิศ ตรงนี้เป็นใบเสมาเรียงกันอยู่